And I don't really know what comes next. I'm
ยิ่งเช่น
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับวันนี้พามาเบิง
คู่ต่อไปนะครับพุทธเลิกครับ
อ่าฟุตบอลครับ อ่า
ปงสำรานเตรียมตัวไปเลยนะครับ
ตำบลจัด กีฬา
เลิก
การแข่งขัน
กับปงสำรานหมู่แปดนะครับ
ต้านยาเสพติดครับ
กับหมู่สี่พอกัน
ครับมารับกันครับวันนี้ครับคลิปนี้ครับ ขาเบิงกีฬาอย่างเดียวครับ ตัวเด็กกำลังแข่งครับ
เป็นบอลทั้งด้านหวยประกาศดึงเข้าไปทั้งด้านหนาวบอลหวยประกาศลูกนี้ผ่านบ่ผ่าน
ครับระหว่างห้วยบักหาดครับหน้าสิงห์ครับ ถ่ายไปเป็นครูไปเรื่อยๆครับ
เป็นบอลของทางด้านนาสิงห์
บ่ฮู้จักแต่ สิบ่ถึงว่า
โยนออกไปทางด้านกลางนาสิงห์บอล
สนะ หรือสนะครับ
ตกเข้าไปอยู่ทางด้านนาสิงห์ผ่านหวยประกาศบ่ผ่านบอลอยู่ทางด้านนาสิงห์นาสิงห์ยิงมายิงลูกนี้ลูกออกสิงห์นาสิงห์เกี่ยวมาทางด้านหน้าเป็นบอลหน้าสิงห์หน้าสิงห์ไหลลูกไหลลูกกันไปเรื่อยๆหน้าสิงห์ไหลขึ้นมาหน้าสิงห์ยิงมายิงลูกนี้หน้าสิงห์เกียร์ลูกนี้โอ้โห
เกือบเขาครับ
เบิดเวลา
หมดเวลาครับ
นะครับ
หาคู่แรกครับ
หน้าสิงห์นำไปสองประตูต่อศูนย์
นาสิงห์นำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เขารอบไปครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออวันนี้เอา
ครับ เบิ้งบัลเล่ครับพี่น้อง เบิ้งกีฬาล้วนๆเลยครับหาคลิปนี้ครับ อันนี้บ้านสามัคคีใช่ครับ นี่ครับ กำลังสิเริ่มครับ
เสียงคุยเสียงไปยังดัง ก็เรียกว่าทำไรขวัญและกำลังใจอ๋อว่าเวลาได้แต้มเฮ่เฮ่มันจะได้มีกำลังใจ
นะครับได้แต้มหนึ่งแล้วครับสามัคคีใช่ครับ
เวลาได้แต้มเฮ่เลย
สามัคคีครับนาสิงห์ครับ บ้านนาสิงห์ครับบ้านสามัคคีใช่ครับ ต่อไปครับ นาสิงห์โตมากครับ ครับโตมากแล้วครับ สามัคคีโตไปครับ ครับ นาสิงห์ได้แต้มครับ อ้าว สามัคคีใช่ได้แต้มครับ
ใส่เสียงใส่เสียงคือผู้ใดบ้าเอาเลย
ครับกำลังเชิญครับ
นี่ละ
เสียงถ้าเสียงสำคัญที่สุดคันว่าปล่อยนี่คือเอาเลย
มาเวลาได้แต้มพยายามเสียงดังมันจะมี
คมคมขวัญ
ความขวัญกำลังใจ
เออคมขวัญเอากำลังใจเจ้าของไว้ก่อน คมไปคมไปเลย
เสิร์ฟดีครับ ได้แต้มไปแล้วครับ
เอาหูเอออยู่แล้ว เอามา เย้
สวยหรอ
เย้ระวังระวัง
สวย หมดขึ้น
สามที่ตบไปครับ ได้แต้มไปครับ หน้าสิงเสียแต้มครับ
ไม่ได้เสียเบียร์นะไม่ได้นะ
ครับชุดแดงๆในบ้านนาสิงห์ครับ นักกีฬานาสิงห์ครับ กำลังเสิร์ฟครับ ด้านนี้ด้านนาสิงห์ครับ เสิร์ฟไปครับ นาสิงห์ได้แต้มครับ ครับเสิร์ฟดีครับ
ยี่สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนส่ง
แต่นาสิงห์ได้แต้มที่เขาครับ ครับขอ
เป็นสองลูกแรก
ขอพักครับขอเวลาครับ ครับ สามขีดไส้ขอขอเวลาครับ นาสิงห์ได้แต้มนี้ครับ เสือบีครับ เสือไปแล้วครับ
แห้งหลาย
ออก
น้ำถอยล่างไปอีกหน่อยนึง โอ้ยจะได้ลูกตบง่ายไม่ออก
สามัคคีใช่เสิร์ฟครับ เอ๊บไปแล้วครับ
ที่สามหนึ่งเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์
สามคีใส่ เสียแต้มครับนาสิงห์ได้แต้มครับ นาสิงห์เสิร์ฟครับ
ตั้งขึ้นสวยๆตั้งสวยๆ
โอ้
ตั้งเป็นสามลูก
ครับแต่นาสิงห์ได้แต้มที่เขาครับ เสิร์ฟอีกครับ
ว่ากันแห้งหลายแต่มันว่ากัน
ศูนย์สอง
พอครับ สามัคคีใช่ เสิร์ฟมากครับ
สองแต้มเจเซ
ออกไปครับ
หัวเราออก
เติบ ก็ขามครับ
ลาคือว่าเสือมันขามก็ลูก เสือมันพ่อขามแล้วมันตั้งโต๊ะเอา
เสิร์ฟก็ขามครับ สามัคคีใช้เสิร์ฟครับ
หนึ่งหก
ครับครับด้านสามัคคีใช่ครับไปแล้วครับ
ไม่เหลือ
ใส่เสียงใส่เสียง
นี่นะนี่นะบ่ไปยังนะบ่ไปยัง
ครับ
ใส่เสียงใส่เสียง
นาสิงห์เลยแต้มครับ
ผู้ใดว่าปล่อยก็คือเอาเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แก่มาแก่มา
เสียงใส่เสียง
แก่มาข้ามไปไหมข้ามไป
บ่ไหลบ่ไหลบ่ไหล บ่ไหลสมใส่เสียงใส่เสียงเพื่อ เพื่อ เอา ยกยกยกมือยกมือ
ครับกำลังถ่ายทอดสดครับ
ยกมือบังกัน มันบอกได้ คันคันคิดคิดนะคันคิดคิดนี่บอก
คุยอยู่นาขึ้นบอกแล้วลูกขึ้น
บอกคันมันชิดนี่มันเน้นบ่ได้หรอกลุงมันบ่แค่แค่หยอดนี่ล่ะคันเฮาบอก
เพราะว่าเขามีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขาตบแห้ง
ของบอก
ได้นึงก็เสียหนึ่งคือกันล่ะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปล่อยเบิดเสียงย้อนไปเสีย
บ่เป็นหยัง ลูกแรกลูกแรกสำคัญน่ะใส่เสียงอ่ะ
ครับสามัคคีใช้เสิร์ฟครับปึ๊บ
พยายามพยายามห้องบอกไว้ก็ดี
มีคนเดียวล่ะ
มันมีโอกาส
คันเฮา
ได้
ลูกแรกน่ะ
สมมติเอาสมมติลูกมาหนาเนี่ยนี่ คันผู้ใดอยู่หนามันร้องกันแล้ว สองนี่ต้องเขาร้องหนาว่าเมื่อแม่นมายืนอยู่
ลูกแรกน่ะสำคัญน่ะใส่เสียงกันว่าปล่อยนี่ผู้ผู้เว้านี่คือเอาเลยเด้อบ่ต้องไปกักกันดีแล้วดีแล้ว
ตอนนี้เขาเรียนลูกยอด
เออบ่ไปยังบ่ไปยัง เขาเดาใจว่าคนในกลุ่มนี้เขารวมแถวไว้ได้สังเกตว่าเขารวมแถวอะไรเนี่ย
ครับกำลังสอนนักกีฬาอยู่ครับ แนวทางกันครับ
พยายามใส่เสียงเวลาเนี่ยเจ้าต้องเฮ่เฮ่อย่างเดียวเฮ่เวลาเนี่ยเจ้าเนี่ยต้องใส่เสียงอย่างเดียว
ใส่เสียงเด้อสำคัญที่สุด
ครับน่าถึงเลยแต้มครับ
สิบสองสิบเอ็ด
เออเอาแต่พักเลย ต้นที่บ้าน
อยู่เป็นแต้ม
ทันแหละ
ก็อยู่ทั้งร่มทั้งฝนทั้งสีจ้าจังไดสิบวชได้
นะครับเสือบีครับ
ที่แปดบ่ ขามไว้ลวกขามไว้
เดี๋ยวส่งมาส่ง
ขามโลดเขาตั้งตั้งเอา โอ้ยออก
ยังว่าขามพ่อยังว่า
ออกครับ
เสิร์ฟขามเนาะมาตั้ง มันเสียลูกตบหลายเสียลูกเสิร์ฟหลาย
ลูกบอลอ่อนเนาะ ตามแล้วบอกแม่ไปเลยนะ
ออกไปครับ ครับเช็คแรกก็ สีฟ้านำไปครับ นี่เช็คที่สองครับ
เสีย
สามไปชี้ใช้นำไปเช็คหนึ่งครับ
เล่นซาซ่าก็ได้
ครับกำลังเสิร์ฟครับ
สี่เก้า
เสิร์ฟอีกครับ
คือเก่าหมดคือเก่า
เสิร์ฟอีก
สิบห้า
ครับแล้วสิงห์ได้แต้มครับ สิงห์ได้แต้มอีกครับ
เงี้ยเงี้ย
สี่ต่อหกครับ
เงี้ยเขาไม่เอกเงี้ยเขาไม่เอกอย่าอยู่ไกลไปเลยเงี้ยเขาไป
สิงห์เสิร์ฟครับ
ไม่ไม่ไม่
ได้แต้มอีกครับ ครับสาบัญชีใช้เสิร์ฟครับ สาบัญชีใช้แต้มอีกครับ ครับเฝ้าครับ
ซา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 
เสิร์ฟต่อครับ
เลือกก็เลือกเลือกเลือก
สิบสองห้า
เลือกเลย
ออกไปครับ ครับนาสิงห์ได้แต้มครับ <laughs> สะใจ ครับ นาสิงห์เสิร์ฟครับ ครับกองเชียร์ครับ
สิบเท่า
ใส่สมาธิใส่สมาธิ
ครับสามัคคีไทยเสิร์ฟต่อครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนึ่งได้แต้มเปลี่ยนทรง
ครับสีตบลงครับ
เขาไปยังเขาไปยังเขาไปเอกเกอร์มันอยู่ใกล้พวกครับพี่เอก
เบิกโคตรครับ
เขาไปเอกเขาไปเอก
ใส่เสียงมือไม่ต้องแล่นไป
ครับเสิร์ฟต่อครับ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว รอแล้วรอแล้ว ใส่เลย มาแล้วนะ บอลจ้าบอลจ้าบอลจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ใจเสียง ใจเสียงใจเสียง
ครับ ยี่สิบเอ็ดต่อ
เขาไปเอกเงี้ยเขาไปเอกจะมาอยู่ไกล
ยี่สิบครับ โอ้ ครับลูกเดียวครับ แต้มครับนาสิงห์ ครับนาสิงห์ชนะครับ อ่าเซตสองครับ ต่างคนต่างแต่คนละเซตครับ โค้งสุดท้ายอีกไปเลยครับสีไปท้ายฟุตบอลครับ ไปฟุตบอลต่อครับ
สำราญบอลอยู่ทางด้าน นนสำราญนนสำราญได้ลูกไหลลูกกันมานนสำราญผ่านสามใจพอผ่านสามใจสามีใจได้ลูกตอกสุนขึ้นหลังสามีใจยิงบ่ยิงเกี่ยวทางด้านขางสามีใจได้ลูกไหลลูกเข้าไปสามีใจไหลลูกเข้าไปไหลลูกไปตามใจสับคนสับคนสับใจสับใจสับคนสับคนสับใจสับใจเรียกมาทางหลังบอลสามีใจสามีใจได้ลูกว่ายิงมือยิงนุ่นไปแล้วนะบอลดูสามใจได้ลูกลูกนี้หันมาหันมาตอกขึ้นมาด้านหลังออกข้างจอ บอลอยู่ทางด้านนนสำราญนนสำราญเลี้ยงลูกพอพานสามีใจบอลอยู่ทางด้านนนสำราญนนสำราญเชียร์ ออกข้างไป บอลด้วยครับเออ
เตะมุมครับ
เป็นบอลดึกกะทางเส้น
เตะแจครับ
ของ สามีใจสามีใจได้ลูกผ่านนนสำราญไม่ใช่เชียร์ขึ้นมาทางด้านหลังสามีใจได้บอลไหลขึ้นมาสามีใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเสียวซ้ายโยนลงไปทางด้านหน้าสามีใจตอกส่งลูกเดียวโอ้ประตูเจียวมาบอลอยู่ทางด้านสามีใจยิงลูกนี้ประตูลัดเอาไว้สามี โอ้โหบ่ธรรมดาครับ ทางด้านผู้รักษาประตูของนนสำราญดึงออกมาทางด้านหน้าไหลเข้ามาเรื่อยๆสาม นนสำราญมาจากไหนไปเบิ้งไปเบิ้งลูกทีมเลยนะครับ
มานำแพ้สองหนึ่งสองศูนย์กดบ่มาเบิ่งหรอก
ไหวพอไหวครับ ดูด้วยดูด้วยไปไปทางหน้าพอผ่านทางด้านสามีใจบอลออกหลังไป บรูว่านนสำรานสตีใครแตกก็
มันก็เรียนบ่ทันมันก็บ่เรียนแล้ว
เห็นทางด้านนนสำรานสิเตจากหิมเส้นเข้ามา สามเหลี่ยมหิมเส้นโน้นเข้ามาทางด้านหน้าบ่มีผู้ใดจักคนออกทางไป เป็นบอลทางด้านสามีใจสิดึกเข้ามา โยนเข้ามาบอลอยู่ทางด้านสามัคคีชัยลูกนี้เกี่ยวทางด้านขาดไป เป็นบอลของนนท์สำราญสิดึกจากหิมเส้น ดึกจากหิมเส้นของผู้เว้าอยู่นี่ เข้าไปทางด้านแดนสามัคคีชัย
เล็กน้อยบ้านเฮารุ่นกำลัง
นนท์สำราญว่าจังไหน
ไปขึ้นมาหนึ่งมาหยังนี่
ดึกเข้าไปนนท์สำราญได้บอลนนท์สำราญลูกนี้ เบอร์หกยังไงบอลอยู่เบอร์หกต่ำเข้าไปเบอร์หกไหลไปเรื่อยๆเบอร์หกประมาณทำใช่ทำนนท์สำราญได้ลูกไหลลูกไปเบอร์สี่เจ้าเบอร์หกเบอร์หกยังประพัน เดี๋ยวก็ไปประตูรับแบบสบาย ขนาดตัวน้อยๆสามีชิใช่ตัวใหญ่ๆสามคนผมน่าจะคอยเอาอยู่ เออ เปลี่ยนบอลทางด้านสามีชัยโยนมาด้านหน้า ว่าจากไหนลูกนี้ประตูประตูมาจากไหนมาแบบ โอ้ยเนาะใจที่ขาด
ผู้พากันว่าบ่พากัน
บอลอยู่ทั้งนั้น
สิบ่ได้กินข้าวเด้
นวลสำรานผ่านสามใจนวลสำรานไหลลงไปตีใครแตกก็แตกนวลสำรานมาจากไหนเรียกลบใต้ลบขวานวลสำรานสามใจเตะลูกนี้ออกทิ่มเส้นไป
ว่ามันสามัคคีใส่เสือ ตีใส่เสือ
เป็นบอลของทางด้าน นวลสำรานดึกจากทิ่มเส้นเข้าไปทางใน
เดี๋ยวหลังนั่นสำนานก็ได้ โอ้ยเบิดเวลาเด้อ
เป็นบอล ลูกดึกจากหิมเสร็จโดยโนนสำรานเบอร์สี่ ว่าจะไหนดึกมาให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าขึ้นในเบอร์สี่เบอร์สี่ไหลก็ไปยิงตรงนี้ออกข้างไป